โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Call of Duty Warzone หมวด DMZ และก็อยู่ในซีซั่นที่ 4 แล้วนะ อยู่ในฤดูกาลที่ 4 ครับ เปลี่ยนไปเยอะเลย แล้ววันนี้ผมจะไปทำภารกิจ โอ้โห วิภารกิจเปลี่ยนไป เฮ้ย นับหนึ่งใหม่เลยครับ แล้วก็มีหลอดอะไรด้วยเนี่ย โอ้มันเริ่มที่จรวดกับดอกบัวแล้วก็หมวก เฮ้ย รูปหมวกเปลี่ยนไปว่ะ รูปหมวกมีปีกๆบนหมวกด้วย เอาละ มันเป็น tier 1ผมเอาไป3 quest เลยนะ มี quest อะไรบ้างเนี่ย มี quest อ้าวกดยังไงวะ ออก อ่ะ มี quest อะไรบ้างเนี่ย Make Contact Hostiles Located แล้วก็ X อะไรเนี่ย X Protection อะไรสักอย่าง นะ เดี๋ยวไปไล่ทำทีละอัน อันแรกนี่ให้ไปติ๊กภารกิจและรับภารกิจ ดาวน์โหลด Intel ส่วนอันที่2 Hostiles Located ให้ติ๊กศัตรูและยิงทิ้งแปว5ตัว ง่ายอยู่ ส่วนอันสุดท้ายนี่ ให้ออกจากแมปให้ยิงพลุให้จุดพลุใช่ป่ะ ให้จุดพลุอ่ะ จุดพลุเขียวๆอ่ะ แล้วก็ออกจากแมปให้ได้ปะ ไปดูของในตัวก่อน โอเค โอ้โหกระเป๋าเล็กไปเลยอุ๊ยกุญแจหายหมดเลย นับหนึ่งใหม่เลย นับหนึ่งใหม่เลยละมีอะไรเปลี่ยนไปอีก มีดาวกระจายยังไม่ได้ดาวกระจายกันเนี่ย ต้องไปขอเพื่อนละ เพื่อนมีโหนับหนึ่งใหม่เลยครับ อุ๊ย มีแมปใหม่ ไปแมปใหม่มะ เฮ้ย แต่ภารกิจ เฮ้ย เดี๋ยวลองอ่านดิ มันให้ไปแมปใหม่ป่ะ ให้ไปกดออกที่แมปใหม่หรือเปล่าครับ อ้าว กดผิด ทะเลทรายยังไม่รู้นะ เดี๋ยวลองไปแมปเก่าก่อน แมปเก่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอะ ชินสนาม ชินสนาม ไปทำแมปเก่าก่อน ชินสนาม เดี๋ยวแมปนี้ลองแปลดูดิ แมปใหม่ชื่ออะไร อุ๊ย เกิดตรงท่าเรือเลยครับ เอาละ ภารกิจแรกเขาบอกว่า ให้ติ๊กภารกิจใช่ไหม เนี่ย อ่ะ ติ๊กภารกิจสักภารกิจหนึ่งแถวนี้ไม่มีเลย ทำไมแถวนี้ภารกิจอยู่ไกล
Elimination contract here.
ๆอ่ะ ผ่าน แล้วก็ต้องไปรับภารกิจ ให้สำเร็จ ระหว่างนั้นก็ทำภารกิจที่2ไปด้วย คือ quest ที่2เขาบอกให้ติ๊ก เมาส์กลาง ติ๊กศัตรูแล้วยิงทิ้งซะ หาของแป๊บ วิเป้ต้องการพอดีเลย เอานาฬิกามา เอามาให้หมดอุ้ย ขอหาของก่อน ขอหาของก่อน ทุกคนว่า ตรงเรือนั้นมีคนไหม เฮ้ยเจอ
Marking enemy fighter.
เนี่ยติ๊กอย่างเงี้ยติ๊กงี้แล้วยิง
Enemy fighter.
โอเคติ๊กแล้วยิง3ตัวแล้ว อ้าว ไม่เด้งนึกว่าไม่เด้ง มีแค่3ตัวเองเหรอแถวเนี้ย ถ้ามันแผล ทำชุดพยาบาลเว้ย เฮ้ยเหล้ามา1 ขวด ไม่ได้เหล้าเลย ว่าตรงนั้นจะมีคนไหม เราจะไปรับภารกิจ เราจะไปรับภารกิจ เฮ้ยกระเป๋ามันใหญ่ขึ้นป่ะเนี่ยหรือว่าเท่าเดิมวะ โอ้เกาะหนาด้วย หลบหน่อยดีกว่า หลบหน่อยดีกว่า เว้ยค่อยๆมีคนไหมนะ
Marking enemy infantry.
เรียบร้อย
Enemy infantry here. Enemy infantry.
เรียบร้อย เรียบร้อย โอเค โอ้โห โอ้โหเสียงโคตรดัง ผ่านภารกิจแบบเสียงดัง เอาละเราติ๊กแล้วก็รับภารกิจ แต่ต้องทำภารกิจให้ผ่านด้วยนะ
Ultra One, we have PID on Navarro, a wanted Las Almas smuggler.
ตรง นี้เลย
His location is marked on your TAC map.
อ้าว ภารกิจแรก Make Contact ผ่านแล้วก็คือรับกดรับเครื่องหมายจากแผนที่อ่ะ กดรับเสร็จแล้วก็ ไม่ต้องทำภารกิจให้ผ่านด้วยนะรู้สึก มันผ่านเลย ต่อไปก็ออกจากแมปให้สำเร็จ Exfiltration Exfiltration ออกจากแมปให้สำเร็จนะครับโอ้โห
Our exfil point is here.
อยู่ไกลจัง อยู่ไกลจังเลยเรือก็ไม่มีรถก็ไม่มีอุ้ยรถตรงนี้หายไปว่ะ เดี๋ยวเราทำภารกิจนี้หน่อยสักหน่อยที่จริงไม่ต้องทำก็ได้แต่สักหน่อย เราต้องไปจุดพลุ ภารกิจสุดท้าย นี่แน่เข้าหัวดีเข้าหัวไปดี เฮ้ยเอ้ย เอ้ย
Ultra One, be advised you're approaching the target's location now.
ใส่เกาะก่อน ใจเย็น ใครยิงมาวะ ใครยิงมาวะ เดี๋ยวก่อนนะรูปกลมๆมันอยู่ตรงนี้ แต่ไม่เจอ อยู่นี่เอง ใช่เปล่าใช่เปล่า ไปไหนแล้ววะ วิ่งเก่งวิ่งเก่ง
Ultra One, HVT is down. Move in and confirm the kill.
เดี๋ยวนี้บอทแม่งกระโดด
PID on Navarro, transferring payment now.
บอทแม่งกระโดดโผเลยเดี๋ยวนี้ กระเป๋าได้แล้ว วันนี้เราหาวิธี ไม่มีเหล้าอ่ะ หาวิธี ออกจากแมปให้สำเร็จดีกว่า เฮ้ยเสื้อ ก่อนนะ ผมจะเอาอันนี้ แต่ผมก็อยากได้อันนี้ด้วย มา ไปละ bye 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 อย่ายิงผม ผมไปแล้ว เดี๋ยวคนรู้ เดี๋ยวคนอื่นรู้ เฮ้ย มันมีรถอยู่นี่นี่ว่า รถบอทเอารถบอทเอารถบอทรถไฟมา ไป ออกจากแมปให้สำเร็จ รถไฟมา โอ้โห วิ่งแบบนี้
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
ขอวิ่งเลนรถไฟดีกว่า น่าจะปลอดภัย เลนเนี้ย อุ๊ย ใคร กดจรวด
Ultra One, actual. An enemy SAM site is online in your area.
ไปแล้วบ๊ายบาย
Close air is unavailable at this time.
ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย ซิกแซก โอ้โห ซิกแซก เฮ้ย ทำไมรู้สึกหญ้ามันเขียวขึ้นวะ เฮ้ย แต่ก่อนตรงนี้มันไม่มีหญ้าใช่ไหม เดี๋ยวนี้เขียวปีเลย แต่ก่อนมันแบบทะเลทรายทะเลทรายใช่ไหม อุ้ยมีคนยิงมาว่ะ
Ultra One, enemy threat appears low in this area.
มีคนยิงผมว่ะ อันตรายสุดๆอะแถวนี้ แถวนี้อันตรายสุดๆเลย ขอมุดท่อดีกว่า มุดท่อน่าจะปลอดภัย ภารกิจสุดท้ายแล้ว ออกให้สำเร็จ เล่นแบบมีภารกิจเข้ามาแล้วมันรู้สึกสนุกกว่านะ ผมไม่ชอบแบบว่า ไปยิงไล่ยิงคนแล้วจบอะไรอย่างเงี้ย
Ultra One, be advised, threat level is high in this AO.
เราแบบ ทำ ภารกิจไปด้วย แล้วก็คอยระวังคนยิงไปด้วย
Expect contact.
แล้วก็ยิงคนอื่นไปด้วยอะไรแบบนี้นะ มันกว่านะ นี่ฤดูกาลที่ 4 นะ นับหนึ่งใหม่เลยนะ quest ว่าผมจะออกจาก แมปสำเร็จไหม ทุกคน ถ้าผมเอาตัวออกนอกหน้าต่างนี้จะกดได้ไหม ไม่ได้ว่ะ ใจเย็นรถใจเย็นรถ กูต้องวิ่งกลับไป กดโอเค กด
Ultra One, extraction is inbound at this time.
โอเคแล้วก็ต้องออกให้สำเร็จ
Ultra One, this is Dino 4. We're moving to the LZ for extraction now.
กดแล้วต้องออกให้สำเร็จด้วยนะ อุ้ยเดี๋ยวนี้หญ้าเขียวปื๋อเลยตรงนี้ ไม่มีพยาบาลเลยว่าจะผสมเสื้อไม่ได้ผสมเลย ว่าจะผสมอุ้ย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  ใครยิงผม
Ultra One, Dino 4. We're approaching the LZ. Get it secure.
อย่ายิงผมสิครับ หนังสือการ์ตูน เก้าอี้ มองสิ ปลอดภัยไหม ปลอดภัยอยู่นะ
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
นั้นบอทไป รอดดูรอดแล้วรอดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย
Dino 4 to actual.
อุ้ย
All objectives.
อุ้ย
This is Dino 4. All Ultra secure. We're exiting the AO.
ใครวะ คนว่ะนั่นไง นั่นไง สรุป quest สุดท้ายไม่สำเร็จต้องเข้าไปใหม่ครับได้
And watch for other operators in the AO.
เข้ามาใหม่
Our exfil point is here.
เข้ามาทำภารกิจให้ ผ่าน
Car marked.
ไป ภารกิจเดียวเอง ตั้งแต่ต้นเกมไม่น่ามีใครมาดักยิงนะไม่เห็นไงมัวแต่ ป้องกันอีกทาง ดันมาขึ้นอีกทางหนึ่งยิงอีกตัวไงยิงอีกตัว อีกตัวแม่งมาโผล่ข้างหลังเครื่องบิน ประตูหลัง สักหน่อยไหม เก็บของบนรถไฟสักหน่อยไหม โอ้ โอ้ สักหน่อยไหม พอละไปละไม่เอาละขี้เกียจไอ้อีกนิดนึงอีกนิดนึง ไปละ ไอ้หน่อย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  เฮ้ยรถเรา เฮ้ยดีว่ะมีเขียวเขียวเยอะขึ้นใช่ไหมเนี่ยหรือผมคิดไปเองวะ ว่าแต่ก่อนมันไม่ใช่สีเขียวนะแถวนี้ ได้เกาะ2มาโอเค ไป เฮ้ยเดี๋ยวนี้เครื่องบินไปอยู่ตรงนี้เหรอ แถวนี้มีเครื่องบินเฉยเลย คลิปวันนี้ 3 quest นะ
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
แถมกะว่าจะบรรลุ quest 3 quest ใน ตาเดียวต้องมาเล่นอีกตาหนึ่ง คนแม่งมา
Ultra One, activity is increasing near your location.
ยิง
Stay alert.
ดีนะที่เก็บปืนมา
Ultra One, Dino 4 is inbound for extraction. We're 2 clicks out.
ดีนะที่เก็บปืนมา ใครวะเฮ้ย เรียกฮออยู่เรียกฮออยู่ ปืนนี้ผมก็บีนะ ปืนเนี้ยแต่งสวยด้วยปืนเนี้ย แต่ไม่ค่อยได้เอามาใช้เนี่ยเฮ้ย ดี ว่ะ
Ultra One, we have visual on the LZ. Keep it clear.
มันเป็นปืนแบบว่าปืนเบาปืนกลเบา ไกลได้นิดๆ แต่วัดไม่ได้หรอกเพราะว่า ทหารพวกนี้มันไม่ใส่เกราะ จะมีคนมาดักเราอีกไหมเนี่ย
Dino 4 is at the extract point. Be advised, we can't stay here long.
ไปแล้วอุ๊ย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 
Dino 4 to actual. All objectives and personnel secure.
เนี่ยตาที่แล้วนะ มัวแต่ยิงตรงนู้น แม่งมาข้างหลัง
We're RTB at this time.
เครื่องบินก็ขึ้นช้าเหลือเกิน เครื่องบินก็ขึ้นช้าเหลือเกิน ต้องผ่านแล้วล่ะ อันแน่ใครอะ ผ่านครบ โอ้โหเต๊กอย่างสวยตุ้มตุ้มตุ้ม เอาละครับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัดจบแบบการ์ตูนไทยกันนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ เฮ้ยมีอะไรใหม่ๆเยอะเลยนะ Season 4นี่ มีของเอฟเฟกต์กระโดดร่มด้วย แล้วก็ร่มชูชีพ โห 1,000 กว่าบาทนะครับต้องซื้ออ่ะ อย่าลืมไปตกแต่งกันนะไปละ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ